สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้บ่าวฤทธิ์ชวนกินแซ่บนัวก็สิพาพี่น้องมากิน ยำรวม เอ่อ เล็บมือนางนะครับ เล็บมือนางก็สิมีหลายอย่างรวมนำกัน เพราะว่ามื้อนี้ก็ มันสิเป็นต้นเดือนแล้วเราก็สิเคลียร์ของออกจากตู้เย็นนะครับว่ามันเหลือหยังแหน่สิได้สั่งของมากินใหม่ มากินกันเลยครับ ปลาหมึก ใส่ส้อมนำมื้อนี้แซ่บมือ อืม ขาดบ่ได้เลยครับ ฟังเสียงฟังเสียง ลองขอจักหน่อยก่อนเนาะ สมคำล่ำลือครับผม นิ่ม จักยี่ห้อหยังบุนี่ ก็ซื้อมากินเทื่อแรกเนาะรู้สึกว่าแบบมันคล้ายๆออกคือลี มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับก็เลยแบบ เคลียร์ของในห้องว่า อันใดสิถิ้มหรือว่าอันใดสิเก็บไว้ แล้วก็เบิ่งอาหารในตู้พร้อมว่า อันใดเราสิถิ้มหรือว่าเอาไว้เฮ็ดกิน โต๊ะก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะโยกไปโยกมาอยู่ อันนี้นะครับคือ <coughs> เมนูทางที่แบบว่าสาวขวัญเพิ่นถนัด ก็สิเป็น ยำ แกงทอดอิหยังไปประมาณนี้ ส่วนน้อยนะครับที่สิแบบ ออกไปกินในร้านอาหารที่แบบมันสำเร็จรูป ส่วนมากก็สิซื้อมาเฮ็ดกินเอง เพราะว่าแม่ครัวเราก็เฮ็ดเป็นซุอย่างอยู่ คลิปนี้ก็สิเป็น วันหยุดนะครับ วันเสาร์วันเสาร์บ่าวฤทธิ์หยุด ตรงกับวันที่สี่ แต่บ่าวฤทธิ์ก็สิเอาคลิปนี้ไปเพื่อตัดต่อเพื่ออิหยังก็ประมาณอีกสามมื้อนะครับ อืมหอม เพราะว่าเฮาสิลงคลิปประมาณ สองมื้อเอ้ยสามมื้อสี่มื้อเฮาสิลงคลิปเทื่อหนึ่งนะครับเพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป เพราะเฮ็ดงานก็ เลิกดึกเลยเนาะเฮ็ด แปดโมงเช้าก็เลิกทุ่มหนึ่งจังซี้มันก็บ่มีเวลาเฮ็ด ถึงมีก็เมื่อยเนาะเฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแรง อืมออกฮ้อนท้องเลยบัดนี้ อืม <coughs> พี่ๆน้องๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้หน่อยเด้อครับ แล้วก็ เบิ่งคลิปให้มัน ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพื่อว่าเราสิได้ชั่วโมง ชั่วโมงนาทีที่กฎเกณฑ์มันตั้งไว้เนาะ พอมันผ่านก็ สิได้มี รายได้เข้ามาเราก็สิได้เฮ็ดหลายอย่าง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เราก็ยังบ่มีงบมีหยัง ถ้าบ่ได้บ่ได้ไอ้ บ่ได้มาเฮ็ด งานต่างประเทศเนาะก็สิบ่มีทุนก็สิบ่มีเงินเฮ็ดพวกซื้ออาหารซื้อหยังมากินอิหยังขนาดนี้แล้วเนาะ ถ้ามีรายได้แล้ว กลับไปอยู่บ้าน บ่าวฤทธิ์ก็สิมีรายได้เข้ามาแล้วก็ สิไปถ่าย หลายๆอย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็สิได้ถ่ายแค่แบบ วิถีชีวิต ตอนเฮ็ดงานอยู่ในต่างประเทศนะครับว่าเป็นจั่งใดแหน่ ใครเข้ามาก็ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ ช่อง ชวนกินแซ่บนัวร์ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเป็นไผเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เพื่อ เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่ง ผ่านบ่ผ่านบ่ได้ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับจนกว่าสิบ่มีงบเฮ็ด ตอนนี้ยังมีงบเฮ็ดก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ